เลยครับแต่ว่าพ่อแม่ก็จะชอบมาช็อปอะไรอย่างงี้ แต่ว่าตอนโตแล้วก็จะ น่าจะเป็นเสื้อผ้าแหละครับ
อืมกินแล้วครับผมมาชอบอะไรในเซ็นทรัลเป็นพิเศษไหมครับ
ก็ตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมจะเป็นสาย spoil
อ่า
จะแบบว่า ไปโซนของเล่นเนี่ยไปกวาดมาเลย10ตัว อะไรก็ได้แล้วก็ซื้อแต่ผมจำได้ว่าน่าจะได้ประมาณแค่2รอบ
ชอบร้องไห้มาซื้อของเล่นที่เซ็นทรัลอย่างนี้เหรอ
ไม่ร้องไห้คือเขาพามาซื้อเลยเป็น
อ๋อ
feel แบบตามใจใช่
คุณพ่อคุณแม่ support
พาแบบมา spoil แต่ว่าป๊าจะไม่ spoil
อืม
จะเป็นหน้าที่ของม้าแทนครับแต่โตมาก็ซื้อของทั่วไปที่จำเป็นแล้ว
อืมเรียก เรียกว่าได้ของขวัญในทุกเทศกาลเลยใน
อาจจะได้แค่ประมาณ2เทศกาลนะ กวาดผมจำได้ว่ากวาดได้ประมาณ2รอบแค่นั้น
วันนี้เซ็นทรัลครบรอบ75 ปีอยากให้อวยพรหน่อยครับ
ครับผมก็ขอให้ 75 ปีเนาะผมขอให้แบบยาวนานกว่านี้อีกเรื่อยๆเลยฮะอยู่คู่กับแบบเหมือนเด็กที่เกิดใหม่เหมือนผมที่เกิดมาก็ได้ทันเซ็นทรัลแล้วเลยครับก็อยู่ไปอีกนานๆยาวนานครับผม
ก็ขอให้แบบอยู่ทุกยุคกับทุกสมัยกับมนุษยชาติไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็มีอะไรที่พัฒนาไปตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเซ็นทรัลก็ เป็นอีกแบบตอนโตขึ้นมันก็จะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ขอให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆอยู่กับคู่กับเราไปเรื่อยๆครับ
ถามถึงเรื่องเพลงหน่อยค่ะเปิดตัวได้แล้วเห็นว่าฮิตติดหูมากๆตอนนี้ค่ะในโซเชียลเป็นไงบ้างคะ
เอาละเออได้แล้วใช่ไหมฮะ1 ล้าน
1 ล้านแล้วก็ถือว่า ก็ดีใจดีใจมันภายใน10 วันเองมั้งครับใช่ก็ดีใจมากที่ทุกคนแบบชอบเพลงนี้แล้วก็ฟังแล้วก็มีการเต้นตามมีการแบบว่าร่วมทำกิจกรรมที่เรามีท่าเต้นอะไรเงี้ย
หายเหนื่อยไหมคะ หายเหนื่อยไหม
หายแล้วชื่นใจรู้สึกชื่นใจมากครับที่แบบเปิดวันแรกแล้ว ทุกคนตั้งตารออยู่แล้วแหละเพราะว่าเพลงคู่ของพวกเราเนี่ยโอ้โหกว่ามันเว้นช่วงประมาณเกือบ2 ปีอะครับก็พอได้มีเขาก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การรอคอย
เกินความคาดหมายของเราสองคนไหมคะในแบบยอดวิวต่างๆเนี่ย
จริงๆแล้วอ่ะก็ อยู่เกินแล้วกันเกินความคาดหมายเพราะว่าผมไม่ได้คิดถึงเลยว่าแบบจะเป็นอะไรยังไงรู้แค่ว่าแฟนๆชอบก็พอแล้วก็เอาไปนำไปร้องในอีเวนต์ได้อะไรครับอันนั้นคือสิ่งที่เราคาดไว้แล้วก็จริงๆครับพอไปร้องปุ๊บแฟนๆก็ร้องตามได้เลยแบบสนุกสนุก
ดีใจไหมที่แฟนๆอินกับเนื้อหาของเพลงที่เราสองคนร้องมาก
ก็ต้อง
เออ
เอาละ ก็ ผมว่าผมชอบนะถ้าเกิดมีคนที่ เราร้องเพลงไปแล้วเขาอินกับการฟังเพลงมันคือแบบตอบโจทย์ที่เราทำมาแล้วแบบ
อ่าฮะ
ไม่ใช่เขาดูเพราะว่าเป็นyinwar หรือว่ายังไงแต่ว่าเขาชอบที่ความหมายเพลงผมรู้สึกว่าเพลงนั้นมันตอบโจทย์คนทุกคนแล้ว
และสรุปตอนนี้เปิดตัวได้ยังคะ
เปิดอยู่ครับเปิดใช่เปิดแล้วเปิดตัวเพลงไปเรียบร้อยแล้วครับ
เออเราอะครับเปิดตัวได้ยัง
<laughs> อ๋อ ไว้
มันเปิดอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับเปิดตลอดเวลาเออ
เออเปิดอยู่แล้ว
มันไม่ได้มีอะไรที่ต้อง ปิดบัง
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม อ่ะดีใจไหมที่เห็นแฟนๆแบบว่าเต้นตามได้ในโซเชียลอย่างเงี้ย
ดีใจครับเพราะผมก็ยังเต้นตามไม่ได้เลย
คือพวกเราเองถ้าหยุดเต้นไปมันก็ลืมใช่ไหม
เพลงตัวเองก็ลืม ลืมเลยฮะแต่ว่าคนยังเต้นตามได้ก็ถือว่า
อืม
ว้าว
แต่ก็ดีใจกว่านะที่เพลงนี้ได้นำมาใช้ในงานใหญ่ๆแทบจะถือว่าได้ใช้ในงานใหญ่ๆแล้วแล้วก็ร้องคอนเสิร์ตมาแล้วร้องอะไรมาแล้วแล้วแฟนๆร้องได้คือโอเคละสำหรับผมคือโอเคแล้ว
เช็ค feed ในทุกๆวันไหมคะเพลงเรา
เออ ทุก2 วัน
เออ
สัมภาษณ์อยู่ผมก็ซ้อมอยู่
เออ
หลังไมค์
นับอยู่นับอยู่ในใจเหรอตอนนี้
นับอยู่ในใจอยู่
เออ
ผมซ้อมตลอดเวลา
เอาสักกี่ล้านดีคะสำหรับยอดวิวเพลงของเรา
ไม่กล้าพูดเลยฮะให้แฟนๆ
เออ เอาไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
ตัดสินแล้วครับดูเพลงไปเรื่อยๆติดหูก็ฟังกันเรื่อยๆดีกว่า
เราจะมีเซอร์ไพรส์อะไรให้แฟนๆไหมคะ
ใช่เหรอครับ อ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
มันก็อาจจะมีสักหนึ่งแคมเปญ
10 ล้านวิวก็จะมีหนึ่งแคมเปญใช่ไหม
หนึ่งแคมเปญ
น่าสนใจแล้ว เนี่ยเต้นกลางเซ็นทรัล
พูดเลยนะพูดเลยนะ
คุ้นๆเหมือนตามรอยฉลามไงไม่รู้นะ
เออ
คล้ายๆอ่ะได้ได้ได้
ได้ฮะ
อืมมีมูไหมคะสำหรับเพลงเรา
หืม
ยังไม่ได้มูเลยฮะแต่ไม่รู้ว่าผู้จัดการก็ไม่แน่
ยังเลย
แต่แน่นอนถ้าสมมติยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีแบบแคมเปญพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้ติดตามกันถูกไหมคะ
อาจจะมีต้องมาร่วมเฉลิมฉลองกับแฟนๆครับเพราะว่าเขา
แน่นอนครับ
อืม
ก็จะมีล้านวิว2 ล้านวิวเขาจะมีงานอีเวนต์ของเขา เราก็จะร่วมบ้าง
หลังจากนี้ก็จะได้เห็นyinwar ร้องเพลงบนเวทีตามงานอีเวนต์บ่อยขึ้น
ก็
เรียกได้ว่าร้องเพลงใหม่บ่อยขึ้นครับเพราะว่า
ได้ครับเพลงเดิม
เราร้องแต่เพลงเดิม
อืม
เขียวหมดแล้วฮะ
ร้องจนท่าเต้นเป๊ะเลยนะ
ครับ
ตอนนี้ใครเป๊ะกว่ากันตอนนี้ใครเป๊ะกว่ากันระหว่างหยิ่นกับวอร์
ก็ยังเต้นไม่ได้นะก็ยังเต้นไม่ได้เพลง
น่าจะเป็นหมูยอฮะ
เออมุยเหรอ
ครับ ได้ครับ Partner in Crime
ก็คอนเซปต์จริงๆแล้วเป็นเนื้อเรื่องของ โจรคู่หนึ่งแล้วกันครับที่แบบไม่ได้เออะปล้นอ่ะก็ปล้นอ่ะแหละ ไหมแต่มันก็มีจุดประสงค์การปล้นอยู่ที่เขาเล่ามาแบบอยากไปช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไม่ได้อธิบายมากขนาดนั้นก็ไปทำปล้นแล้วก็เป็นคู่หู
อ่า
นะครับเป็นคอนเซปต์แค่นั้นเลย
ผม เอาจริงผมก็รอดูอยู่ครับผมก็ยังไม่รู้เลย
<laughs>
ตอนนี้มีแค่คอนเซปต์แล้วก็แต่ว่าโชว์หรือเพลงบางเพลงเราก็ได้เลือกไปแล้วบ้างแต่ว่า
มี
ขั้นตอนการโชว์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้คุยกัน
list ไว้ประมาณกี่เพลงคะในครั้งนี้คะ
750
เอาเลยเลยเหรอ
750 คำ
<laughs> เลยเหรอ
น่าจะไม่ต่ำกว่า 10
ไม่ต่ำกว่า10ครับคิดว่าเป็นคอนเสิร์ต
เป็นเพลงในกระแสทุกเพลงเลยรวมถึงเพลงของตัวเองด้วย
บางทีอาจจะมีนอกกระแสด้วยฮะ
จริงเหรอ
แล้วแต่อารมณ์ แบบกับ mood and tone ว่าเพลงนี้เข้าคอนเซปต์หรือเปล่า
เออใช่ ใช่ใช่
เรื่องของการเต้นแล้วครับ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้เห็นหยิ่นวอร์เต้นในสไตล์ไหนรูปแบบไหน
เอาละอันนี้
ผมอะภาวนา ให้น้อยที่สุดแล้วกัน
จริงเหรอทำไม
เพราะผม เวลาที่ผมจะต้องเต้นอะผมระแวงมากๆเลยนะ ระแวงมากว่า จะทำได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
แล้วหยิ่นช่วยอะไรไหมคะ
ฮะ
ช่วยให้ลดความระแวงอะไรได้บ้างไหมเอ่ย
ผมก็ไปคู่ล่มคู่
อุ้ย ทั้งคู่ครับเขาผมว่าเขาเต้นได้จริงๆเขาเป็นคนเต้นได้อยู่แล้วแต่อาจจะแบบ panic ด้วยตัวเองซะมากกว่าเพราะว่าเราไป fan meet ต่างประเทศอะไรก็เต้นกัน ตลอด
แต่ถึงเราเต้นผิดแฟนคลับก็กรี๊ดนะ
เรา
เขาคิดว่าถูกไง
คิดว่าเขาไม่รู้ฮะ
เพราะเขาไม่รู้ว่าเราซ้อมมาเป็นยังไง
เราอย่าทำไม่รู้ว่าผิด
เออ
นอกจากนั้นแล้วอ่ะ guest หรืออะไรยังไงพวกนี้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็
ผมว่าเดี๋ยวรอใกล้ ซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้นะฮะมันเป็นช่วงปลายปีด้วยไม่รู้ guest จะว่างด้วยหรือเปล่าอาจจะเป็นเราเนี่ยอาจจะต้องโฮให้ได้
กี่ชั่วโมงดีคะคอนเสิร์ตครั้งนี้
นั่นแหละสิ
ไหลไปเรื่อยนะอย่างเช่นตอนแฟนมีตผมอะ ตั้งไว้ประมาณ น่าจะ2ไป3ไม่รู้เลยจริงๆว่าจะประมาณกี่ชั่วโมง
ตอนนี้เกรซมีในใจบ้างหรือยังครับ เลือกมา
จริงๆจริงๆมีครับมีแล้วแต่ว่า มันอย่างที่บอกมันเป็นช่วงเทศกาลเลยเราติดต่อไปเราก็อาจจะมีคิวไม่ว่างบ้างเราก็มีสำรองไปเรื่อยๆตอนนี้กำลัง ในการแบบเลือกแล้วก็ติดต่อไปอยู่
มีใครที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะอยากเชิญขึ้นเวทีกับเราจังเลย
อยากขึ้นเป็นพิเศษนะฮะ เอ่อ ผม ไว้
ถ้าได้บอกไปก็
เขาเอ่ยนามอยู่
อักษรย่อ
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 แปลง่ายๆ
ของผมที่อยากได้ผมอยากได้ทอทหารแต่เขาไม่ว่างแล้วฮะ
คุณบอยอยากได้ใครคะ
ตอประตัก
โอ้โห ยากยาก
เป็นความลับเดี๋ยวพูดไปแล้วเดี๋ยวคนไปสืบแล้วมันจะรู้ว่ามันจะไม่เซอร์ไพรส์
เดี๋ยวมันไม่ว้าวเผื่อไม่ว้าว
ฝากหน่อยเปิดขายบัตรอะไรกันยังไงเมื่อไหร่คะ
ยังไม่มีวันที่แน่ชัดครับ
ผมได้แว่วๆมาว่าต้นเดือนธันวาครับผมก็รอติดตามรายละเอียดข้อมูลต้นเดือนธันวาได้เลย
ใช่ครับ
ฝากให้แฟนๆกดบัตรหน่อยค่ะ
ก็ วันที่24ครับก็อยากให้ทุกคนเตรียม วันว่างไว้วันนี้นะครับมาสนุกด้วยกันครับ
คือมันก็หลายเดือนแล้วเนาะล็อกวันไว้เลยแบบ booking อะไรไปแล้วคือวันไม่ขยับแน่นอนครับผมเพราะว่าเราได้ล็อกกับสถานที่ไปแล้วส่วนวันขายบัตรก็ ขอให้ลุ้นขายลุ้นกับการกดให้ทันแล้วกันครับอย่าระวังการโดนโกงไว้อย่างเดียว
เรียกว่าเป็นการฉลองคริสต์มาสไปพร้อมกับแฟนๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
พรุ่งนี้เหรอครับแฟนมีตต่างประเทศใช่ไหมครับ ยัง
ถ้ามีก็ไปฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีฮะ
ไม่มีครับ
โอเคโอเคค่ะ
ครับผม